คุณกำลังรับชมไทยบันเทิงครับ ธุรกิจหรืองมงาย มองกระแสบูชาครูกายแก้วในมุมศาสนวิทยาและพระพุทธศาสนา รูปปั้นสำริดในตาแดงกล่ำปากมีเขี้ยวงอกและปีกใหญ่สองข้างที่อาจตีความได้ทั้งเป็นปีกทูตสวรรค์หรือซาตาน นี่คือรูปปั้นครูกายแก้วที่เหล่าผู้ศรัทธาแห่แหนเข้าบูชาในฐานะบรมครูผู้เรืองเวทหรือบ้างก็มองเป็นเทพอสูรด้วยความเชื่อว่าจะนำมาซึ่งสิริมงคลและโชคลาภ แต่ภาพการกราบไหว้บูชาด้วยความเลื่อมใสของคนจำนวนมากต่อหน้าประติมากรรมดำคล้ำรูปลักษณ์น่ากลัวและมีส่วนผสมที่ละม้ายคล้ายปีศาจในชาติตะวันตกกลับทำให้สังคมออนไลน์ในไทยตั้งคำถามว่านี่คือปรากฏการณ์ลัทธิบูชาผีหรือลัทธิบูชาปีศาจหรือไม่กระแสต่อต้านยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อผู้ศรัทธาในครูกายแก้วโพสต์บนสังคมออนไลน์ถึงการบูชายัญด้วยสุนัขแมวและกระต่ายพร้อมประกาศรับซื้อสัตว์เหล่านี้เพื่อนำไปฆ่าบูชา คนที่เข้าหาสิ่งเหล่านี้เขาไม่ได้แสวงหาศาสนาอยู่แล้วดร.สินชัย ชาวเจริญรัตน์นักวิชาการด้านศาสนวิทยาบอกกับ BBC ไทยคนที่แสวงหาไสยศาสตร์เขาต้องการการช่วยเหลือจากอำนาจเหนือธรรมชาติต่อสถานการณ์เร่งด่วนในปัจจุบันด้านจตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนามองปรากฏการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นว่าสะท้อนถึงยุคล้าหลังมันทำให้ประเทศถอยหลังไปสู่บ้านป่าเมืองเถื่อน BBC ไทยชวนทำความเข้าใจปรากฏการณ์ครูกายแก้วผ่านนักศาสนวิทยาและนักวิชาการด้านพระพุทธศาสนาว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือลัทธิบูชาสิ่งใดสะท้อนสังคมไทยในแง่ไหนหรือนี่เป็นเพียงการตลาดแห่งศรัทธาอย่างมีชั้นเชิงอาจารย์ต้นผู้ทำรูปปั้นขนาดยักษ์อธิบายที่มาในรายการโหนกระแสว่าครูกายแก้วเป็นหนึ่งในอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชองค์สุดท้ายของเขมรเป็นบรมครูผู้เรืองเวทที่ทำบุญด้วยโมหะจนกลายเป็นเทพหน้าอสูรหรือที่เรียกว่าอสูรเทพส่วนรูปลักษณ์ของครูกายแก้วมีที่มาจากนิมิตของอาจารย์สุชาติรัตนสุขผู้เชี่ยวชาญด้านการตั้งศาลเทพรวมถึงพระพิฆเนศและพระตรีมูรติที่ให้ศิลปินออกแบบให้น่าเกรงขามมากขึ้นต่อยอดจากรูปปั้นครูกายแก้วขนาดเล็กที่ได้มาจากจังหวัดลำปางตามคำกล่าวอ้างของลูกศิษย์อาจารย์สุชาติ คำกล่าวอ้างปากเปล่าว่าครูกายแก้วเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จุดประเด็นถกเถียงในหมู่นักประวัติศาสตร์รวมถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กังวล คัชชิมาอาจารย์ประจำภาควิชาภาษาตะวันออกมหาวิทยาลัยศิลปากรและผู้เชี่ยวชาญด้านจารึกเขมรโบราณที่ชี้ว่าไม่มีจารึกใดบ่งชี้ว่าครูกายแก้วเป็นบรมครู อาจเป็นลูกเล่นของผู้ที่เลื่อมใสในการนำของโบราณมาสร้างเป็นเรื่องราวเพื่อให้ผู้คนสนใจผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กังวลให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์ ความเห็นดังกล่าวสอดคล้องกับดร.สินชัยนักศาสนวิทยาซึ่งปัจจุบันพำนักอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ที่มองว่านี่เป็นการสร้างเรื่องราวให้บุคคลผู้ศรัทธาเชื่อว่าเป็นครูไสยเวทพร้อมกับสร้างรูปบูชาที่มีรูปลักษณ์กระทบความรู้สึกของสังคมดังจะเห็นได้ว่าครูกายแก้วมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับการรวมของแวมไพร์ในคติแนวคิดฝรั่งใส่ปีกแบบกากอยภาพลักษณ์คล้ายซาตานสตอรี่เรื่องราวแบบไทยเขมร มันไม่เคยมีมาก่อนที่ครูไสยเวทฝึกวิชาไปมาแล้วเขี้ยวงอกเริ่มเป็นคล้ายเวตาลหรือแวมไพร์เล็บยาวออกมาปีกออกมาซึ่งดร.สินชัยยอมรับว่าคนสร้างเก่งการตลาดเข้าใจเรื่องการทำการตลาดคุณไสยและเข้าใจจริตแบบไทยรู้ว่าทำแบบนี้สื่อจะเล่นข่าวกากอยหรือปนาลีคือรูปปั้นสัตว์ประหลาดหน้าตาดุร้ายที่ประดับอยู่ตามมหาวิหารในชาติตะวันตกโด่งดังจากกากอยแห่งมหาวิหารนอเทรดามเวตาลคืออมนุษย์นักเล่านิทานในหนังสือนิทานเวตาลที่กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์แปลมาจากฉบับภาษาอังกฤษโดยอธิบายรูปร่างของเวตาลว่าคล้ายค้างคาวตัวผอมเห็นโครงกระดูก เหรียญอีกด้านจากผู้ศรัทธาครูกายแก้วมายาวนานณเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีมีศาลาขนาดเล็กที่ตั้งบูชารูปปั้นสีดำสนิทของครูกายแก้วขนาดสูงไม่มากนักใบหน้ารูปปั้นดูน่ากลัวปากมีเขี้ยวในตาแดงกล่ำแต่ไร้ซึ่งปีกด้านหลังเหมือนรูปปั้นขนาดยักษ์ที่ตั้งอยู่บริเวณแยกรัชดาลาดพร้าว ท่ามกลางกระแสวิจารณ์ด้านลบว่าการกราบไหว้บูชาครูกายแก้วเหมือนเป็นการบูชาผีและลัทธิคล้ายบูชาซาตานแต่สำหรับผู้เลื่อมใสศรัทธาในครูกายแก้วมาหลายปีสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้ศรัทธาลดลงด้วยรูปลักษณ์ที่น่ากลัวแต่ข้างในนั้นพ่อใหญ่ไม่ใช่แบบนั้นบีมภูสนิสาผู้ประกอบอาชีพส่วนตัวและบูชาครูกายแก้วที่เธอเรียกว่าพ่อใหญ่บอกกับทีมข่าว BBC ไทยพร้อมแสดงสร้อยคอทองคำและครูกายแก้วเลี่ยมทองซึ่งเธอห้อยไว้ที่คอไม่เคยห่างตามคำบนบานที่เคยขอไว้เหตุผลที่ทำให้เธอเลื่อมใสครูกายแก้วไม่ใช่การให้เลขให้หวยหรือโชคลาภมหาศาลแต่เพราะครูกายแก้วเป็นที่พึ่งในยามลำบากทำให้แคล้วคลาดโรคภัยซึ่งเธอยืนกรานว่าการกราบไหว้บูชาครูกายแก้วไม่เคยทำให้ชีวิตของเธอลดทอนลงมีแต่ดีขึ้นหรือไม่ก็เสมอตัว ส่วนข่าวที่มีคนที่อ้างตัวเป็นผู้ศรัทธาต้องการบูชายันครูกายแก้วด้วยสุนัขและแมวนั้น ภูสนิสามองว่าเขาไม่ได้รู้จักพ่อใหญ่ดีพอ ถ้าคิดแบบนี้แปลว่าคุณกำลังเลี้ยงผีปอบ มารทั้งหลาย คุณเอาสิ่งไม่ดีทุกอย่างมาใส่พ่อใหญ่ ก่อนอธิบายว่าการสักการะครูกายแก้วจริงๆนั้น ไม่มีของคาว ไม่มีเนื้อสัตว์ มีแต่ถั่วและผักผลไม้เท่านั้น สิ่งที่ดูต่างออกไปคือการใช้เทียนและธูปสีดำเท่านั้นสำหรับจตุรงค์จงอาสานักวิชาการด้านพระพุทธศาสนามองว่าครูกายแก้วคือลัทธิใหม่ที่ผู้คนหันมาสักการะบูชาเพิ่มมากขึ้น แต่แทบไม่มีความเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนาเลย ยกเว้นคาถาคำอธิษฐานที่ไปลอกคาถาศาสนาพุทธ เพราะไม่ยอมไปจ้างนักบาลีศึกษามาเขียนคาถาให้ใหม่แต่หากให้อธิบายถึงลัทธิครูกายแก้ว เขาวิเคราะห์ว่าเป็นธุรกิจเพียวๆ ที่ใช้กระแสจากการได้พื้นที่สื่อ สืบเนื่องจากกรณีรูปปั้นครูกายแก้ว ติดสะพานลอยรัชดา เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2566 จนทำให้การจราจรติดขัดเป็นทางยาว มาถึงภาพพิธีบวงสรวงที่มีผู้มาร่วมเป็นจำนวนมาก เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมแต่ไม่ว่าผลลัพธ์ด้านราคาของเหรียญรูปบูชาที่พุ่งสูงขึ้นหลายเท่า และการได้ออกพื้นที่สื่อจะเป็นสิ่งที่ผู้สร้างผู้ศรัทธาเจตนาหรือไม่ นักวิชาการด้านพระพุทธศาสนามองว่าสิ่งที่ควรจับตาคือลัทธิใหม่นี้จะอยู่ในกระแสได้นานแค่ไหน จะอยู่ได้แบบพระพรหมเอราวัณไหม จตุรงค์ถามแบบปลายเปิด พร้อมตั้งข้อสังเกตถึงฐานตั้งของครูกายแก้วที่ดูแล้วเป็นฐานของสิ่งอื่นมาก่อนนั่นหมายความว่าไม่ปังไม่มูก็ยกออก ปัจจัยด้านความยั่งยืนด้านความมูของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสังคมไทย ตามทัศนะของจตุรงค์มี2ปัจจัยหลักคือเวลา คือจะอยู่ได้นานไหม ยกตัวอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่สังคมไทยอย่างพระพรหมเอราวัณ พระพิฆเนศ พระตรีมูรติ และไอ้ไข่เป็นต้น ราคาคือราคาของเครื่องบูชายกตัวอย่างจตุคามรามเทพรุ่นหลังที่สร้างเกลอถูกทิ้งขว้างขณะที่จตุคามรุ่นขุนพันธ์ยังมีราคาหลักแสนหลักล้านบาทอยู่ BBC ไทยถามเขาว่าสามารถมองเรื่องศรัทธาและการสักการะรูปบูชาในเชิงธุรกิจเช่นนี้ได้หรือจตุรงค์ยืนกรานว่ามันคือธุรกิจแต่เป็นธุรกิจเพื่อสังคม ยกตัวอย่างเช่นเงินบริจาคต่อพระพรหมเอราวัณเข้ามูลนิธิและเป็นการกุศลทั้งหมดในนามมูลนิธิทุนท่านท้าวมหาพรหมโรงแรมเอราวัณไม่มีการให้ผู้สร้างเลยจึงชนะใจสังคม ยิ่งภาพการบูชาครูกายแก้วกลายเป็นกระแสถึงขั้นมีผู้ศรัทธาพูดถึงการบูชายันหมาแมวและราคาเครื่องบูชาที่พุ่งไปถึงหลักแสนจนเกิดเสียงวิจารณ์ด้านลบอย่างหนัก BBC ไทยสอบถามดร.สินชัยว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่ปกติหรือไม่ นี่เป็นเรื่องปกติ มันไม่ใช่กรณีสุดท้าย ไม่ใช่กรณีแรก เพราะจะมีแบบนี้เรื่อยๆ เขาตอบ ซึ่งในมุมมองของนักวิชาการที่มักตั้งคำถามถึงพุทธที่แท้จริงอยู่เสมอ เขากลับไม่ได้ต่อต้านหรือเห็นพ้องกับการสร้างรูปบูชาเช่นครูกายแก้ว เพราะถือเป็นเสรีภาพทางศาสนาของแต่ละบุคคล แต่ความงมงายทุกชนิดน่าห่วงทั้งนั้นทำให้คนในสังคมเป็นคนไร้เหตุผล ส่งผลต่อการคิดตัดสินใจ รวมถึงประเทศชาติและการเมือง เขาอธิบายต่อว่าเหตุที่สังคมไทยรับเอาวัฒนธรรมการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ไล่มาตั้งแต่จตุคามรามเทพ ลูกเทพ และไอ้ไข่ เป็นเพราะสังคมไทยเป็นพุทธแบบพหุเทวนิยม นั่นคือสังคมที่รับเทพเจ้าได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เงื่อนไขของเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สังคมจะตอบรับได้ง่ายกว่า คือต้องมีลักษณะอยู่ร่วมเคียงข้างกันได้ และไม่ใช่คู่ขัดแย้ง ยกตัวอย่างการบูชาพระพุทธเจ้ากับพระอัลเลาะห์หรือพระเจ้าของศาสนาคริสต์พร้อมกันถือว่าเป็นไปได้ยาก เนื่องจากศาสนาอิสลามและคริสต์นับถือพระเจ้าองค์เดียว และมีลักษณะไม่ยอมรับการนับถือศาสนาหรือเทพอื่นอย่างข้างเคียงหรือเท่าเทียม อีกประการคือรูปลักษณ์ พระคำสอนของเทพเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ที่คนไทยนับถือบูชา ยังอยู่บนพื้นฐานของธรรมะและความดีเป็นตัวกำกับ แต่พอเป็นภาพตัวแทนของฝ่ายอธรรม ก็จะถูกปฏิเสธ รับไปแล้วจะอึดอัด ในกรณีของครูกายแก้วนั้น ดร.สินชัยมองว่ามีรูปลักษณ์ในเชิงอธรรมมากเกินไป ด้วยภาพลักษณ์แบบแวมไพร์คล้ายลัทธิซาตาน จนสามัญสำนึกของพุทธแบบไทยทำใจยอมรับสิ่งเหนือธรรมชาติที่ออกมาในภาพเจ้าแห่งความชั่วได้ยาก ท้ายสุดนักศาสนวิทยาไทยในนิวซีแลนด์มองว่าสังคมควรเคารพในเสรีภาพในการนับถือศาสนาของทุกคน แต่ก็ขอให้ใช้สติปัญญาความรู้และมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ที่จะไม่ต้องเชื่อในทุกอย่าง มูเตลูเป็นธุรกิจ จาตุรงค์ฝากอีกข้อคิด จะมูขนาดไหนก็มีสติอย่าละเมิดกฎหมาย ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นๆ รวมถึงตัวเอง ทั้งหมดคือเรื่องราวของครูกายแก้วที่เป็นกระแสในปัจจุบันครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com ครับ